ผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานหัดแปลเท่านั้น แล้วก็หัดพากย์ด้วยนะ ถ้า Jirachi ทำพลาดตรงไหน ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ก่อนจะไปดูคลิป ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คลิปนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้จี้ด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปรับชมกันเลย
นี่คุณหนู
ฮะ ใช่ ทำอะไรของนายน่ะ เอ๊ะ
ของขวัญชิ้นนี้น่ะ มันจะไม่พิเศษหรอกนะ ถ้ามีคนรู้เยอะน่ะ เพราะงั้นเธอลองแกะดูสิ
แกะตอนนี้เลยเหรอ
อืม แกะเลย ของขวัญชิ้นนั้นน่ะทำเอาฉันไม่ได้หลับไม่ได้นอนมาหลายวันเลยนะ ก็ไม่รู้ว่าคุณหนูจะถูกใจไหม แต่ฉันน่ะตั้งใจสุดๆฮะ
เออคือ ขขอบคุณนะ เอแจ็กซ์ ฉันชอบมันจริงๆนะ เออ
ในที่สุดวันที่ฉันคนนี้รอคอยก็มาถึง แกมันออกเลยสิ Lumine โถบ้าเอ้ย โคตรน่ารักเลยโว้ย เรามาแต่งงานกันตอนนี้เลยเถอะนะ แต่เธอยังไม่รู้เลยนี่นา ว่าข้างในกล่องมันคืออะไรนะ